ขออนุญาตปฏิเสธนะคะเพราะว่าไม่ทราบว่าแหล่งข่าวข้อมูลมาจากไหนค่ะเพราะว่าวันนี้ทีมทนายความก็ตามที่ท่านได้เห็นอยู่นะคะก็ยังคงใช้ทีมทนายความเดิมยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆค่ะ มีความจำเป็นไหมคะที่เราต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศเพื่อจะให้สำนวนนี้มีความรัดกุมมากยิ่งขึ้นค่ะณวันนี้เรายังไม่ได้ทำตรงนั้นนะคะเพราะว่าคดีนี้ก็ถือว่าเป็นคดีที่อยู่ใน เขตราชอาณาจักรไทยก็คิดว่าทนายความไทยเราก็มีความรู้ความสามารถแล้วก็ประกอบกับเนื้อหาต่างๆนี่เราก็อยู่ในขั้นตอนที่เราก็สามารถที่จะพอที่จะอาศัยผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในประเทศได้ค่ะ
นี่เป็นเพียงแค่นัดที่2นะครับซึ่งคดีความนี้คงต้องไต่สวนกันอีกยาวนานครับเพราะว่าพยานในฝั่งของโจทก์ที่เป็นอัยการเนี่ยมีทั้งหมด 14 ปากแต่ฝั่งของจำเลยมีทั้งหมด42
ครับ ครับ
ปากรวมแล้วต้องนัดกันทั้งหมด 11 นัด
ครับ
นัดสุดท้ายที่นัดกันก็คือปลายปีครับ18 พฤศจิกายนซึ่งกว่าจะรู้ผลก็คงอีกนานแต่ว่าวันนี้
ครับ
ความสนุกอยู่ตรงที่การซักกันไปกันมาระหว่างทนาย
ครับ
ฝั่งของคุณยิ่งลักษณ์ทนายฝั่งจำเลยที่ซักพยานฝ่ายโจทก์
ครับคือถ้าทำให้คุณผู้ชมเข้าใจอย่างชัดเจนนะครับคดีนี้ฝ่ายโจทก์คืออัยการสูงสุดที่สั่งฟ้อง
ครับ
จำเลยคือตัวคุณยิ่งลักษณ์กระบวนการณตอนนี้14ปากของฝั่งพยานโจทก์ที่มีนัดกัน5นัดเนี่ยนะครับนี่คือนัดที่2จะนำพยานเข้าไปเบิกความแต่ก็จะมีประเด็นพอสมควรนะครับเรื่องการซักค้านอย่างที่คุณนัทว่ารายชื่อของพยานโจทก์4คนที่อยู่ในกำหนดการก็จะมีคุณสุภาปิยจิตติกรรมการของปปช.และก็เป็นอดีตประธานคณะอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าวมีคุณแน่งน้อยเจริญทวีทรัพย์ประธานคณะกรรมการวิชาชีพด้านบัญชีการสอบบัญชีนะครับก็เกี่ยวข้องกับโครงการโดยตรงทั้งคนตรวจสอบและที่สำคัญก็คือคนที่ทำเรื่องปิดบัญชีมีคุณศิรษากันพิทยารองผู้อำนวยการสบน.นะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการเบิกจ่ายเรื่องหนี้สาธารณะและคนที่4ที่ถูกวางเอาไว้คือคุณสุพัฒน์เอี้ยวฉายผู้ช่วยผู้จัดการของธกส.แต่ปรากฏว่าคุณนัทคุณผู้ชมครับวันนี้ศาลท่านสามารถไต่สวนไปได้เพียง2ท่านเท่านั้นก็คือคุณสุภากับคุณแน่งน้อย
ครับ เพราะว่าเวลามีจำกัดนะฮะซึ่งเพิ่งจะไต่สวนเสร็จไปเมื่อสักครู่นี้เองข้อมูลต่างๆต้องบอกว่ามันมีการซักทั้งฝั่งของทนาย
ครับ
จำเลยแล้วก็ทนายของฝ่ายโจทก์ซึ่งโอ้โหซักกันไปกันมาเนี่ยข้อมูลเยอะพอสมควรเช่นเดียวกับนัดแรกเมื่อประมาณมกราคมซึ่งตอนนั้นก็นัดกัน4ปากเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายได้แค่2ปาก
ครับ ครับมีบางช่วงบางตอนที่คุณแน่งน้อยนะครับให้ข้อมูลก็คือการสรุปโครงการรับจำนำข้าวทั้งหมด
ครับ
ยังไม่มีการทำเป็นบัญชีรวมนี่เป็นช่องโหว่ของการทำบัญชีรวมของโครงการ จุดวันนี้ที่ตรงประเด็นข่าวค่ำให้ความสำคัญก็คือทั้งคุณสุภาทั้งคุณแน่งน้อยเนี่ยแหละครับคนหนึ่งที่เป็นประธานคณะอนุกรรมการในการปิดบัญชีโดยตรงอีกคนหนึ่งใช้ความรู้ความสามารถที่มีในการตรวจสอบกลไกทางด้านบัญชีซึ่งเป็นส่วนสำคัญนะครับไปดูกันที่คนแรกก็คือการไต่สวนคุณแน่งน้อยก่อนครับ ขออภัยครับทนายฝั่งของคุณยิ่งลักษณ์ที่จะซักค้านพยานของฝั่งโจทก์พยายามไปสอบถามเกี่ยวกับหลักบัญชีที่ใช้ในการตรวจสอบบอกว่าใช้หลักการอะไรครับ
ก็อย่างที่เห็นกันอยู่นะฮะว่าโครงการนี้นะครับไม่มีการทำบัญชีรวมคือคุณเน่งน้อยอธิบายแบบนี้บอกว่าต้องแยกกัน2ส่วนคือตัวของบัญชีภาครัฐกับบัญชีเอกชนถ้าเป็นของภาครัฐเนี่ยใช้ตัวของมาตรฐานบัญชีของสภาวิชาชีพบัญชี6ฉบับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นของเอกชนใช้ตัวของมาตรฐานการบัญชีเพียง2ฉบับครับก็ยืนยันนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตรวจสอบมาด้วยมาตรฐานทางบัญชีของสภาวิชาชีพทางบัญชีฮะ
ครับจุดที่น่าจับตาคือทนายฝั่งของคุณยิ่งลักษณ์พยายามซักต่อครับว่าเรื่องของการปิดบัญชีรับจำนำข้าวยังไม่ปิดเลยแล้วไปสรุปตัวเลขเสียหายมาจากไหน
กับ คำอธิบายของคุณเน่งน้อยก็คือว่าการปิดจะมีการปิดเป็นรายปีอย่างเช่นช่วงที่ผ่านมาจะมีการปิดช่วงเวลาของโครงการแต่ละปีนะครับเช่นการเปิดขอไปฮะการปิดบัญชีโครงการจำนำข้าวปี
ครับ
2557 แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือปิดเป็นรายปีก็จริงแต่ไม่มีการปิดบัญชีแบบรวมๆนะครับอันนี้คือคำอธิบายของทางฝั่งคุณเน่งน้อย
ครับทนายฝั่งคุณยิ่งลักษณ์พยายามที่จะเจาะลึกไปที่รายละเอียดข้าวก็มีปริมาณอยู่มากแล้วไปตรวจสอบกันได้ยังไงว่าข้าวมันเสียไปดูทุกโกดังทุกกระสอบหรือเปล่า
ครับ ครับ คือ ในส่วนตรงนี้คุณน้อยบอกว่าข้อมูล มีการนำข้อมูลมาทั้งข้อมูลเชิงปริมาณข้อมูลเชิงคุณภาพที่มาใช้ในการปิดบัญชีโครงการก็จะไปอ้างอิงข้อมูลที่ได้จากคณะอนุกรรมการตรวจสอบปริมาณและคุณภาพข้าวคงเหลือของรัฐซึ่งมีหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเพราะว่าโครงการนี้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเยอะครับมีการทำงานแยกกันไม่ว่าจะเป็นองค์การคลังสินค้าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.แต่การสรุปโครงการจำนำข้าวทั้งหมดตอนนี้ยังไม่มีบัญชีรวมจึงถือว่านี่แหละฮะคือช่องโหว่ในการจัดทำบัญชีรวมของโครงการ
ครับนั่นเป็นส่วนของการเบิกความของคุณแน่งน้อยอีกคนหนึ่งที่เป็นสีสันและไม่ธรรมดาทั้งทนายและก็คนตอบนะครับ คุณสุภาทนาย
กับ
ถามแล้วก็เชื่อมโยงไปเรื่องกลุ่มการเมืองกันก่อนนะครับคุณสุภามีคำพูดที่น่าคิดทีเดียวนะครับบอกว่าไม่ได้มีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกันกับคุณยิ่งลักษณ์ไม่เกี่ยวนะครับทำตามหน้าที่ ทนายฝ่ายคุณยิ่งลักษณ์
ครับ
พยายามไปเชื่อมโยงคุณสุภาเคยไปร่วมชุมนุมกับกปปส.หรือไม่
คือคำตอบนี้คุณสุภาตอบว่าในสมัยที่เป็นรองปลัดกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับคือกปปส.มาชุมนุมที่หน้าบ้านพูดง่ายๆว่ามาชุมนุมที่หน้ากระทรวงการคลังตัวเองเป็นรองปลัดซึ่งดูแลงานส่วนหนึ่งก็เกี่ยวข้องกับแม่บ้านด้วยก็ต้องมีการไปพูดคุยไปรับข้อเสนอของกปปส.บ้างแล้วก็มีการชุมนุมบางช่วงบางตอนที่ทางกระทรวงเองเกรงว่าอาจจะกระทบต่อระบบการทำงานก็คือว่าทั้งกระทรวงใช้ระบบคอมพิวเตอร์เกรงว่ามันจะมีปัญหาเพราะว่าระบบของกระทรวงมีทั้งการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐดังนั้นต้องมีการพูดคุยทำความเข้าใจกับทางฝั่งกปปส.ในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ครับดูเหมือนประเด็นคุณสุภาทนายความฝั่งคุณยิ่งลักษณ์พยายามที่จะเชื่อมโยงไปเรื่องการเมืองพอสมควรถามคุณสุภาต่อว่าเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อไหมว่านายกอดีตนายกคือคุณยิ่งลักษณ์ก่อความเสียหายจากโครงการรับจำนำข้าว
คุณสุภาตอบนะฮะบอกว่าตรงนี้เป็นการสัมภาษณ์ตามข้อมูลข้อเท็จจริงไม่ได้มีการกล่าวหาใครเป็นการให้ข้อมูลกับสื่อเกี่ยวกับการปิดบัญชีจำนำข้าวเท่านั้นที่ต้องออกมาให้สัมภาษณ์ก็เพราะว่าต้องอธิบายให้เข้าใจครับไม่เช่นนั้นก็อาจจะเกิดความเสียหายกับโครงการได้
ครับ ทนายฝั่งคุณยิ่งลักษณ์เปรียบเทียบด้วยนะครับเปรียบเทียบถึงรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์บอกว่า
ครับ
รู้ไหมว่าโครงการช่วยเหลือ2โครงการนี้มันแตกต่างกันยังไงปิดบัญชีเนี่ยแตกต่างกันไหม
ก็คุณสุภาบอกนะครับว่ารัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เนี่ยปิดบัญชีโครงการช่วยเหลือทุกโครงการครอบคลุมพืชทุกชนิดแต่ว่าในส่วนของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์จะเน้นการช่วยเหลือที่กลุ่มชาวนาก็จะมีการปิดบัญชีโครงการพร้อมย้ำนะครับว่าโดยส่วนตัวนั้นไม่ได้รู้สึกไม่ดีกับอดีตนายกรัฐมนตรีอย่างคุณยิ่งลักษณ์
ครับนี่ก็เป็นสีสันรวมไปถึงกระบวนการยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับคดีใหญ่ทางการเมืองอย่างคดีรับจำนำข้าวโดยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรและท่านนี้นะครับที่เป็นพยานแล้วก็ไต่สวนไปเมื่อคราวแรกอาจารย์นิพนธ์บอกว่าโครงการรับจำนำข้าวตามการวินิจฉัยขาดทุน500,000 ล้านบาทนะครับนี่ยังไม่จบง่ายๆและเราจะนำเสนอเรื่องนี้9ต่อ9ครับ
ตัว 500,000 ที่บอกนี่นะครับมันมีการทุจริตในระดับปฏิบัติการด้วยประมาณสักเกือบ100,000
ครับ
ล้านบาทด้วยกันนะครับ